การตลาดนำการผลิตพริกพลิกชีวิตพิชิตความจนคนท่าวังผา สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินท่าวังผาจำกัดจดทะเบียนตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2532 ตั้งอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินมีแดนดำเนินงานครอบคลุมในเขตพื้นที่ตำบลยมตำบลจอมพระอำเภอท่าวังผาและตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวจังหวัดน่าน สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 302 ถนนท่าวังผาศิลาเพชรตำบลยมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านพื้นที่ทำการเกษตรของสมาชิกส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในเขตปฏิรูปเพื่อประโยชน์ในทางเกษตรกรรมโดยได้รับการจัดสรรจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดน่าน ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาและปลูกพริกหลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวโดยจะทำนาเพียงปีละ1ครั้งคือในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนพฤศจิกายนเพื่อนำมาบริโภคในครัวเรือนหลังจากนั้นจะเป็นช่วงของการปลูกพริกซึ่งถือเป็นรายได้หลักของครอบครัวแต่รายได้ดังกล่าวยังไม่แน่นอนต้องขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนในแต่ละช่วงปีรวมทั้งปัจจัยการเกษตรและความต้องการผลผลิตของตลาดอีกทั้งในบางปีผลผลิตพริกไม่มีคุณภาพเท่าที่ควรทำให้ในปี 2553 เกิดวิกฤตราคาพริกตกต่ำสมาชิกเกษตรกรหลายรายต้องอพยพเดินทางไปทำงานเป็นแรงงานในต่างจังหวัดหลังจากนั้นหน่วยงานภาครัฐทั้งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่านสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดน่านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่านจึงเข้าไปร่วมกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวมีการบูรณาการร่วมกันโดยใช้หลักการตลาดนำการผลิตได้วางแผนร่วมกันกับบริษัทคู่ค้าเพื่อกำหนดคุณภาพและเป้าหมายของการส่งออกพริกในแต่ละเดือนและบริษัทได้ประกันราคาผลผลิตขั้นต่ำโดยพริกต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีหนอนไม่เน่าไม่มีเชื้อราและไม่พบสารตกค้างสหกรณ์จึงได้มีการจัดประชุมกลุ่มย่อยร่วมกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่านสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดน่านและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความรู้ปรับปรุงวิธีการปลูกให้คุณภาพผลผลิตเป็นไปตามที่บริษัทคู่ค้ากำหนดซึ่งคือการปลูกพืชปลอดภัยตามมาตรฐาน GAP และเชิญชวนสมาชิกเข้าร่วมโครงการปลูกผักปลอดภัยรวมทั้งได้พัฒนาศักยภาพของบุคลากรและเพิ่มองค์ความรู้โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดน่านได้สนับสนุนให้ผู้จัดการสหกรณ์นายพนมเทียนพินิจทะไปศึกษาดูงานด้านการผลิตพืชปลอดภัยที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อนำประสบการณ์และความรู้มาปรับใช้กับสหกรณ์และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่านได้สนับสนุนอุปกรณ์การตลาดเพื่อใช้ในการรวบรวมผลผลิตและแปรรูปรวมทั้งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำจากกองทุนพัฒนาสหกรณ์เป็นประจำทุกๆปีเพื่อให้สหกรณ์นำไปเป็นทุนในการแปรรูปจัดหาสินค้ามาจำหน่ายและให้สมาชิกกู้ยืมอีกทั้งยังมีเงินทุนปลอดดอกเบี้ยจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกรเป็นระยะเวลา 5 ปีเพื่อให้สมาชิกนำไปปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรทำให้สหกรณ์มีความพร้อมในการรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกโดยเฉพาะผลผลิตหลักที่คือพริกและโรงงานคัดแยกของสหกรณ์ยังเป็นไปตามมาตรฐานอย.และมาตรฐาน GMP
ได้เริ่มโครงการ ปลูกนะครับผักปลอดภัยลุ่มน้ำย่าง โดยเฉพาะนะครับปลูกพริก นะครับปลอดภัย ก็ชักชวนนะครับสมาชิกได้เข้าร่วมนะครับโครงการ ปลูกพริกนะครับปลอดภัยลุ่มน้ำย่าง ก็มีสมาชิกนะครับได้เข้ามา สมัครนะครับเข้าร่วมโครงการก็ประมาณ 320 คน นะครับ ตอนนั้นนะครับสหกรณ์ยังไม่มีตลาดที่จะรองรับแน่นอน พอดีทางผู้จัดการนะครับกับคณะกรรมการได้ไปติดต่อ บริษัทที่เขารับซื้อที่มั่นคงให้กับ สหกรณ์และให้กับ สมาชิกนะครับ ทาง นะครับสมาชิกก็ไว้ใจนะครับไว้ใจกับสหกรณ์เขาก็นำนะครับผลผลิตพริก มาขายให้สหกรณ์ตั้งแต่นั้นมานะครับจนตอนนี้นะครับทางสหกรณ์ของเรานะครับก็ได้ รวบรวมนะครับ สมาชิก ที่เขาจะเข้าร่วมโครงการขยายนะครับต่อไปเรื่อยๆนะ
ในเรื่องการทำโครงการผักปลอดภัย ของสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินท่าวังผาจำกัดเนี่ย พริกเป็นตัวหลักในการ ที่คณะกรรมการของเราเนี่ย ได้ให้นโยบายทาง ฝ่ายจัดการได้ทำการส่งเสริมในเรื่องการทำพริกปลอดภัยนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพหลักของสมาชิกของสหกรณ์ของเรา โดยในการทำตั้งแต่ต้นโดยเรื่องการทำ GAP การทำโรงงานนะครับ และก็ตลอดจนถึงการแปรรูปต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ เป็นอย่างดีจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัด และสำนักงานปฏิรูปที่ดิน จังหวัดน่านนะครับ โดยเฉพาะ การส่งเสริมเรื่องอุปกรณ์ในการผลิตแปรรูปคัดแยกก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่าน ทางสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดน่าน เราก็ได้รับการสนับสนุนในเรื่องการฝึกอบรมของสมาชิก ในพื้นที่ใหม่ที่ปลูกใหม่ หรือพื้นที่เก่าในการทำระบบ ในการปลูกที่ปลอดภัยนะครับ ในเรื่องการรวบรวมของผลผลิต หลักๆของเราก็จะเป็นพริกนะครับ แล้วก็เป็นผักตัวอื่น เช่นฟักทอง ฟักเขียว หรือว่ากะหล่ำปีอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งพริกและเป็นตัวหลักๆที่สามารถทำรายได้ให้กับสมาชิกของเราปีหนึ่งก็ ถ้าทำดีๆก็ รายละไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นรายได้หลักของสมาชิกสหกรณ์ซึ่งสามารถ เป็นรายได้ที่เลี้ยงดูครอบครัว แล้วก็มีทรัพย์สินมีเงินส่ง บุตรเข้าเรียนได้นะครับ
ซึ่งในปีที่ผ่านมาสหกรณ์ได้รับรวบรวมผลผลิตพริกจากสมาชิก ที่เข้าร่วมโครงการปลูกผักปลอดภัยจำนวนกว่า 300 ราย มูลค่ากว่า 11,440,000 บาท และนำไปจำหน่ายให้กับบริษัทคู่ค้า ในรูปแบบของพริกสดและพริกแห้ง อีกทั้งยังมีผลผลิตอื่น เช่น ฟักทอง ฟักเขียว กะหล่ำ ส่งผลให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยมีกำไรจากการปลูกพริกเฉลี่ย 35,000 บาทต่อไร่ต่อหนึ่งครั้ง และมีรายได้เฉลี่ย 105,000 บาทต่อหนึ่งปี ซึ่งเพิ่มขึ้นจากก่อนเข้าร่วมโครงการปลูกผักปลอดภัยจำนวน 49,000 บาท
เมื่อก่อนก็ทำสวนยาสวนถั่วลิสง ก็เลยหันมาปลูกพริก ขายพริกให้กับสหกรณ์ มีที่ขายใกล้บ้านเป็นสมาชิกสหกรณ์ สหกรณ์ก็ส่งเสริมช่วยประกันราคา ก็มีรายได้ปีละแสนแสนกว่า ก็ได้มีเงินสร้างบ้านสร้างซื้อรถ ก็ดีขึ้นชีวิตก็ดีขึ้นครอบครัวก็ดีขึ้น ก็จะปลูกพริกไปเรื่อยๆครับ
ทำให้สมาชิกที่อพยพไปทำงานในเมืองใหญ่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของอาชีพเกษตรกร ในการปลูกพริกเพื่อเป็นรายได้หลักของครอบครัว จึงกลับมาทำอาชีพเกษตรกรในภูมิลำเนาของตนเองอีกครั้ง ส่งผลให้ชุมชนมีความอบอุ่นหนาแน่น เกิดความสามัคคีและร่วมกันพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังเกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้น มีการกระจายรายได้ในสังคม โดยสหกรณ์ได้จ้างผู้สูงอายุ และผู้ว่างงานในพื้นที่ มาทำงานในกระบวนการของการคัดแยกพริก และยังมีผลผลิตพริกที่ตกคุณภาพ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่าน จึงได้ผลักดันให้เกิดการแปรรูปผลผลิตดังกล่าว โดยได้ประสานขอรับการสนับสนุนงบประมาณพัฒนาสินค้าต้นแบบ จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาท่าวังผา ภายใต้โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์สถาบันเกษตรกรจำนวน 160,000 บาท เพื่อเป็นทุนในการแปรรูปพริก เป็นพริกป่น พริกเผา และซอสพริกรสมะแขว่นรสฟักทอง โดยได้ทำสัญญาการผลิตกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ปัจจุบันอยู่ระหว่างการทดลองตลาด ในการจำหน่ายที่ร้านค้าสหกรณ์โรงสีข้าวพระราชทานจังหวัดน่าน ที่ทำการไปรษณีย์น่านและช่องทางออนไลน์ อีกทั้งได้พัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้นำผลงานทางวิชาการที่เผยแพร่มาทำการทดลอง โดยการนำพริกที่เน่าเสียไม่สามารถบริโภคได้มาป่นละเอียดและแช่น้ำทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่คือ ชีวพันธุ์พริกป่นกำจัดแมลง จากการที่สนับสนุนให้สมาชิกปลูกพืชปลอดภัย ส่งผลให้เกษตรกรผู้ปลูกมีสุขภาพที่ดีขึ้น และปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม และจากความต้องการของตลาดที่เพิ่มขึ้น จึงทำให้สหกรณ์มีความต้องการผลผลิตเพิ่ม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่าน จึงใช้เครือข่ายสหกรณ์ในจังหวัดน่าน เช่น สหกรณ์การเกษตรภูฟ้าพัฒนาจำกัด สหกรณ์การเกษตรสันติสุขจำกัด สหกรณ์การเกษตรทุ่งช้างจำกัด สหกรณ์การเกษตรเชียงกลางจำกัด โดยสนับสนุนให้สมาชิกของสหกรณ์ดังกล่าวปลูกพริกปลอดภัยตามต้นแบบ ซึ่งสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินท่าวังผาจำกัดจะเป็นผู้รับรวบรวมและจัดจำหน่าย จากการบูรณาการทำงานร่วมกันของหลายหน่วยงานทำให้เกษตรกรสมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดังอุดมการณ์สหกรณ์ที่กล่าวไว้ว่า ความเชื่อร่วมกันที่ว่าการช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตามหลักการสหกรณ์จะนำไปสู่การกินดีอยู่ดี มีความเป็นธรรมและสันติสุขในสังคม